วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นนาออกจากวัดหลวงปู่มหาศิลานะครับวัดโพธิอาจวัดสังกัดเก่าหลวงปู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะหลายรายการครับมีทั้งองค์ลอยและก็เหรียญเพียงแปดเหลี่ยมนิยมนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีงานเลี่ยม กรอบเลเซอร์มาให้พี่นะครับแล้วก็พ่นทรายแล้วก็เคลือบแก้วด้วยพี่นะฮะจะลอกยากนะครับนะวันนี้นะครับบอกเลยว่าพี่นะครับนะงานกรอบใส่เลี่ยมกรอบมาให้แล้วพี่น้องที่สวยเอาไปบูชาได้เลยครับแล้วที่สำคัญนะครับกรอบนะฮะยกยกซุ้มด้วยนะครับนะยกซุ้มด้วยนะครับผมบอกเลยว่ายิงทรายและกันน้ำพับหลังด้วยครับนะฮะนี่ฮะ พี่ดูครับนะพับหลังเหมือนกรอบทองทั่วไปเลยพี่นะครับพับหลังแล้วก็ยกซุ้มให้ด้วยนะครับยกซุ้มแล้วก็อ่ากันน้ำนะครับนะกันน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นะครับแล้วก็เคลือบแก้วด้วยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ครับพี่นะฮะมีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับเกือบยี่สิบรายการพี่นะครับนะลองเลือกชมดูพี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆนี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับมาเป็นงานสามกษัตริย์พี่นี่ฮะโหพี่ดูความสวยนะครับ พี่ดูความสวยนะฮะเลข code number เห็นชัดเจนพี่เลข code number เห็นชัดเจนนะพี่นะฮะเลข code number พี่ นี่ สามแปดสามพี่นะฮะเนื้อสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคพี่รายการนี้นะครับน้องขอเปิดเพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมขอเปิดเพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะพี่นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับสวยๆเลยพี่นี่ฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับปกติขายอยู่หกร้อยอยู่แล้วพี่นะฮะขายอยู่ที่หกร้อยอยู่แล้วครับนี่เลี่ยมกรอบมาให้นะผมก็ถั่วๆไปให้ผมคิดแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอพี่ นะครับคิดแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอครับนี่รายการนี้ นะครับลองเลือกชมดูพี่นะครับลองเลือกชมดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะครับรายการนี้สวยๆเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลข code number สามแปดสามนะครับ เลข code number สามแปดสามนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับมาดูเลข code number กันพี่จ๋ามาดูเลข code number กันพี่นะฮะอะไรองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเลขโค้ดน้ำสามสองครับ เลข code number สามสามสองพี่นะฮะรายการที่สวยเลยพี่นี่ฮะ เลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะครับพี่นะครับผมเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ฮะ นะครับสวยๆเลยพี่เอาไปบูชากันได้เลยนะครับรายการที่สองนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับรายการที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่ชายรายการสามกษัตริย์นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการชุบทองพ่นทรายครับนะฮะเป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายครับพี่นี่ฮะ รายการนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยนะครับ รายการนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะ เปิดที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ฮะ ปกติอยู่ห้าร้อยอยู่แล้วนะครับพี่นะห้าร้อยห้าสิบอยู่แล้วครับวันนี้เปิดเพียงแค่หกร้อยห้าสิบพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานกันเลยพี่นะครับ เลขค้นเบอร์สองสามศูนย์นะพี่ เลขค้นเบอร์เออหกหกสามศูนย์นะครับเนี่ย หกสามศูนย์นะครับองค์ที่สามพี่นะครับเปิดเบาๆพี่นะครับ นะครับเปิดเบาๆพี่นะฮะขอโทษด้วยพี่นะครับ น้องเปิดเบาๆพี่นะฮะการันตีพระแท้นะครับกล่องผมพร้อมใช้งานนะครับนะฮะพระแท้คือพระแท้นะพี่ชายนะครับบูชากับผมสบายใจได้นะครับแท้คือแท้ครับนะ รายการที่สามพี่นะครับหกร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เนื้อชุบทองครับนะ ได้มาแค่อย่างละสององค์เองพี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์หกสองห้านะครับ รายการนี้เลขคนเบอร์หกสองห้านะครับ นี่ฮะ รายการที่สี่นะครับหกร้อยห้าสิบนะพี่ชาย หกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับ โอ้โหยกซุ้มด้วยพี่เลี่ยมยกซุ้มด้วยสวยเลยครับพับหลังด้วยพี่โอ้โห รายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้าครับเนื้อลมดำจะได้มาสามองค์พี่นะครับเนื้อลมดำขุดเงาได้มาสามองค์พี่มาดูเลขโค้ดเบอร์พี่จ๋า เลขโค้ดเบอร์องค์นี้พี่นะองค์ที่ห้านะครับ เลขโค้ดเบอร์หกสี่สี่ครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หกสี่สี่นะครับองค์ที่ห้านะครับพี่ชายนะครับรายการนี้องค์ที่ห้านะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ เปิดแบ่งปันที่พี่น้องที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะรายการที่นี้นะฮะรายการที่ห้านะครับพี่ นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับ นี่ฮะ รายการที่หกเลขโค้ดเบอร์หกสามเก้านะครับรายการที่หกเลขโค้ดเบอร์หกสามเก้าพี่นี่ฮะ หกสามเก้าด้วยโอ้โหเลขสวยด้วยนะครับ เลขสวยด้วยนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับพี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับเอ้ยรายการที่หกนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์พี่หกศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์เจ็ดพี่นี่ฮะ โอ้โหนะยกซุ้มด้วยพี่นะครับยกซุ้มด้วยนะสวยๆกันเลยพี่นะครับ นี่ฮะ ลมดำขุดเงาพี่นะฮะกล่องทุกองค์นะครับมีกล่องพร้อมใช้ทุกองค์นะครับการันตีพระแท้ด้วยนะครับนะรายการที่เจ็ดนะพี่รายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องเบาๆขนาดนี้พี่ รายการที่เจ็ดนะครับมีแค่นี้นะพี่นะหมดแล้วหมดเลยพี่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับองค์นี้พี่เท่าเดิมพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะ โอ้โหครับ ต่อมาครับนะฮะ มาแนะนำรายการลุ้นโชคกันหน่อยพี่นี่นี่รายการลุ้นโชค อ่ะลุ้นเลขนะครับนะเป็นกล่องใครกล่องมันเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือกระไหลเงินนะครับแล้วก็สามกษัตริย์นะครับแล้วก็ อ่าลมดำนะพี่นะครับรายการนี้ครับห้าไอ เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบนะสามเคอยู่หกร้อยห้าสิบ อ่ารายการที่หกนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าเขาไม่เรียมกรอบพี่เอาไปลุ้นได้เลยนะครับพี่ชายนะครับต่อมาครับเป็นรายการถัดไปนะพี่นะครับเป็นรายการที่แปดครับเป็นเหรียญอ่าพิมพ์แปดเหรียญนะครับ รายการที่แปดนะครับเรามาเป็นแปดเหลี่ยมนะครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงพี่จ๋านะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเพียวๆพี่นะครับนี่ เลข code number หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับเป็นเหรียญในพิธีพี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทพี่เอาไปบูชาได้เลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยกคู่นะครับผมได้แบ่งปันพี่น้องได้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ นะครับแบ่งปันพี่น้องได้เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับถ้าใครยกคู่ของรายการอ่าด้านล่างครับเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับนะแปดเหลี่ยมยกคู่ให้เจ็ดร้อยบาทได้นะครับนะพิเศษให้พี่นะฮะจาก อี พี นี้นะครับนะใครไหวใครได้นะครับแต่ถ้าได้มาอีกชุดหนึ่งไม่มีราคานี้นะครับนะหมดแล้วหมดเลยพี่นะฮะรายการนี้ครับรายการที่แปดนะครับนี่ลุยกันพี่นะครับเหรียญราคาเท่ากันเลยพี่นะฮะเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญละสี่ร้อยบาทนะพี่นะฮะยกคู่เจ็ดร้อยพี่นะครับเลือกกันได้เลยนะครับเลือกกันได้เลยพี่ชายนะครับราคาเท่ากันหมดนะครับผมขอรันเลขไล่ไล่ไปเลยนะครับนะ มากันองค์ที่เก้านะครับรายการนี้มาดูเลข code number พี่จ๋าเลข code number หนึ่งสองหกเก้าครับรายการนี้เลข code number หนึ่งสองหกเก้าพี่นะฮะรายการที่เก้าครับนะ ต่อมารายการที่สิบครับนะฮะรายการที่สิบนะฮะผิวสวยๆอย่างนี้พี่นะฮะจมูกโด่งๆพี่นะครับเลข code number พี่จ๋าเลข code number หนึ่งสองสี่สามครับเลข code number หนึ่งสองสี่สามพี่นี่ครับนะน้องลงทุนไปเลี่ยมกรอบเลเซอร์ให้เลยพี่นะครับแล้วก็พ่นทรายเคลือบแก้วด้วยครับแล้วก็เลี่ยมกันน้ำด้านในอีกครั้งนึงพี่นะครับเพื่อให้พี่น้องได้เก็บนะฮะบูชากันได้แบบสวยงามนะครับนะรายการถัดไปพี่นะครับนะเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดมาเป็นเนื้อรมดำมาบ้างครับเป็นเนื้อรมดำมาบ้างพี่เลข code number พี่นี่ สองหกห้าครับเลข code number สองหกห้านี่พี่นะฮะรายการนี้รายการที่สิบสองครับ ไอ้สิบเอ็ดพี่สิบเอ็ดพี่ต่อมาการที่สิบสองครับมาดูเลขโค้ดนะพี่นะเลขการที่สิบสองเลข code number หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเลข code number เจ็ดศูนย์ครับรายการที่สิบสองพี่นะฮะสวยๆแบบนี้นะครับพี่ลองเลือกชมดูนะครับรายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับนะฮะเลข code number มาดูกันพี่นะครับรายการที่สิบสามเลข code number มาดูกันครับเลข code number สองเจ็ด สี่ครับเลข code number สองเจ็ดสี่นะครับรายการที่สิบสามนะครับ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับ สวยๆพี่รมดำนะครับนะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ชายรายการที่สิบสี่นะครับเลข code number สองศูนย์เจ็ดครับเลข code number สองศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่สิบสี่พี่ชายนะครับ นี่ครับพี่ชายลองเลือกดูนะครับนะเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับเลขโค้ดเบอร์แปดสามสองครับนะฮะ เลขโค้ดเบอร์แปดสามสองครับเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นี่ฮะอีกหนึ่งเนื้อที่น่าเก็บนะครับพี่นะฮะน่าเก็บสะสมบูชาครับรายการนี้นะครับพี่นะฮะรายการที่ สิบห้าครับนะฮะ ต่อมารายการที่สิบหกครับนะฮะรายการที่สิบหกพี่นะฮะเลข code number นะครับ รายการที่สิบหกเลข code number แปดเจ็ดห้านะครับเลข code number แปดเจ็ดห้านะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดครับเป็นองค์นี้เลยพี่รายการที่สิบเจ็ดเลข code number แปดหนึ่งแปดนะครับโอ้โหเลขหามเงินหามทองพี่เลข code number แปดหนึ่งแปดดูนะพี่เลือกดูนะพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนปิดถึงเข้ามาได้นะครับยังไงวันนี้นะครับน้องมีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับนะสิบเจ็ด สิบแปดรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องได้เลยพี่นะครับสำหรับ อี พี นี้มีเท่านี้เท่านั้นพี่นะฮะแต่ต้องสั่งเลี่ยมกรอบนี่จะนานมากนะพี่นะฮะเพราะเป็นเลี่ยมกรอบเลเซอร์พี่นะครับแล้วก็นาพ่นทรายด้วยพ่นทรายขุดเงา และก็เลี่ยมกันน้ำด้านในด้วยพี่และก็เคลือบด้วยน้ำยาเคลือบแก้วครับนะฮะนี่ฮะผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับ ชอบถูกใจกันไหนนะครับบอกอันดับรายการมาได้มาได้เลยพี่นะครับมีจำนวนจำนวนจำกัดพี่นะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ